สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักมื้อนี้ก็สิมาต้มแซ่บ ต้มแซ่บเอ็นแก้วนะคะเพื่อนๆ ผสมกันกับ หนังด้วยค่ะ มาเราเอาหมูไปต้มก่อนแล้วมาเตรียมเครื่องนะคะต้มแซ่บหมูค่ะวันนี้ ของที่จะใส่ก็มีพริกเผานะคะ แล้วก็พริกขี้หนูแห้งค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูสดตะไคร้หอมแดง ผักชีจีนผักชีฝรั่งกะเพรา ข่านะคะ แล้วก็เห็ดค่ะ มะเขือเทศมาเรามาหั่นกันนะคะ เกลือน้ำปลาเนาะที่ต้องใส่เนาะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ แล้วแต่คนชอบหวานน้อยหวานมากเนาะ ทำกับข้าวถ้าหวงเครื่องนะคะ จะไม่อร่อยนะคะ ใบมะกรูดก็ต้องใส่ด้วยมันจะได้หอมๆถ้าเราใส่เครื่องน้อยไม่อร่อยหรอกค่ะทำกับข้าวใส่เครื่องเยอะๆวิธีทำกับข้าวเนี่ยเครื่องเยอะกว่าเนื้อสัตว์อีกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หั่นเห็ดใส่เห็ดไปด้วย ต้มแซ่บเนี่ยมันจะได้อร่อยอร่อย เอาเห็ดไปใส่ก่อนนะคะ ผักชีอย่างงามกำลังสวย มะนาวสองลูกไร้เม็ดนะคะเพื่อนๆ น้ำเยอะมากค่ะ ข่าแก่ถึงจะหอมค่ะเพื่อนๆถ้าข่าอ่อนนะไม่ค่อยหอมนะคะ ข่านี่เราจะใส่ก่อน เราก็จะเด็ดกะเพรานะคะ จะได้หอมๆบางคนเขาก็ไม่ใส่แล้วแต่คนชอบนะคะ เราก็เอามะเขือเทศลงค่ะเพื่อนๆมะเขือเทศลง ตะไคร้ หอมลงค่ะ จะได้หอมหอม ใบมะกรูดลง เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงนัวครึ่งช้อนชา น้ำตาลก็ช้อนชาแล้วแต่คนชอบนะคะ ต้มแซ่บมันจะหนักไปทาง เปรี้ยวเนาะ เผ็ดนะ น้ำปลาสามพอก่อน พริก เผา หนึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะเพื่อนๆ หอมเครื่องมากค่ะ เครื่องเคียงหอมมาก แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งลงไป ชีจีนตามไปค่ะ จะได้หอมหอม ถ้าเครื่องเคียงน้อยมันจะไม่อร่อยนะคะ รสชาติได้เลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ เราก็โยน โยนพริกเผาลงไปนะคะ เพื่อนๆจะได้อร่อยอร่อย แซ่บ ใส่ กะเพราลงไปค่ะ ใครชอบก็ใส่นะคะกะเพราใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ คนเรา ปรุง ไม่เหมือนกันคล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆรสชาติ อร่อยค่ะ แซ่บมาก ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปังๆค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ